สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่หมอเครซี่ขยี้ดวงแห่งเพจคนเหนือดวงนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ดวงความรักของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ Pick a Card Tarot วันนี้นะจะมาในหัวข้อดวงความรักของคุณในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะแล้วเลือกไพ่ที่ชอบหนึ่งหมายเลขค่ะ หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่แล้วมารอฟังเฉลยกันได้เลยจ้า นี่นะคะ หมายเลขหนึ่ง ใคร อ่าเลือกไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ พิมพ์หนึ่งไว้ใต้ คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ใครเลือกไพ่หมายเลขสองพิมพ์สองไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ใครเลือกไพ่หมายเลขสามพิมพ์สามไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ใครเลือกไพ่หมายเลขสี่พิมพ์สี่ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะไพ่หมายเลขหนึ่งนะความรักของคุณในสัปดาห์นี้นะคะบอกเลยนะมีปัญหาหนักอกหนักใจนะมีอะไรให้ต้องเข้ามาคิดนะคะคนโสดนะให้ระมัดระวังนะมีคนเข้ามานะหวังในตัวเราหรือว่าหวังไม่ค่อยดีกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของเราเท่าไหร่นะใครที่มีคนคุยอยู่ตอนนี้อย่าเพิ่งพัฒนาความสัมพันธ์นะดูดูกันไปก่อนนะฮะสำหรับคนมีคู่นะให้ระวังนะคะมีเรื่องขัดแย้งกันทะเลาะเบาะแว้งกันจากเรื่องเล็กลามเป็นเรื่องใหญ่โตนะฮะต้องค่อยๆถ้อยทีถ้อยอาศัยนะฮะแล้วก็ เออคุยกันนะคะฟังกันมากขึ้นนะคะลดทิฐิลงนิดนึงนะคะเพราะว่า ไพ่ใบนี้นะคะบอกเลยว่ามันมีเกณฑ์ที่จะแบบ เอ่อทะเลาะกันในเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องอะนะคะดังนั้นนะคะก็ค่อยๆคุยกันค่อยๆปรับความเข้าใจกันไปนะคนโสดอย่าลืมนะคะว่าช่วงนี้ใครเข้ามานะดูดีๆนะคะระวังจะโดนหลอกเอาได้นะจ๊ะ ต่อไปนะคนที่เลือกไพ่หมายเลขสองนะคะความรักของคุณในสัปดาห์นี้นะบอกเลยดวงความรักของคุณในสัปดาห์นี้นะคะค่อนข้างจะดีและค่อนข้างจะสดใสเลยนะฮะสำหรับคนโสดนะฮะสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ที่ได้เจอคนที่ถูกใจหรือว่าใครที่คุยกับมีคนคุยอยู่แล้วในช่วงนี้นะคะก็มีเกณฑ์ที่แบบเอ่อมีโอกาสอาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์หรือมีเรื่องอะไรให้มันกระชุ่มกระชวยหัวใจนิดนึงนะฮะสำหรับคนมีคู่นะช่วงนี้นะความรักค่อนข้างดีอยู่นะฮะเอ่อทำอะไรหรือว่าจะทำอะไรร่วมกันหรือว่ามีเกณฑ์วางแผนทำอะไรร่วมกันนะก็มีเกณฑ์จะสำเร็จนะคะความรักช่วงนี้นะใส่ใจความรู้สึกกันให้มากขึ้นนะคะแล้วก็ดูแลความรู้สึกนะคะแล้วก็แคร์ความรู้สึกกันมากขึ้นนะในสัปดาห์นี้นะคะ ต่อไปนะคะคนที่เลือกไพ่หมายเลขสามนะคะสัปดาห์นี้นะความรักของคุณนะบอกเลยว่านะคะความรักของคุณให้ระวังนะคนโสดนะคะให้ระวังนะคะระวังไปจะเข้าไปเป็นมือที่สามโดยตั้งใจก็ดีหรือไม่ตั้งใจก็ดีนะคะให้ระวังนะหรือว่าคนเข้ามาคุยกับคุณในช่วงนี้นะเขาอาจจะแบบ แอบแฝงมีคนอื่นนะคะหรือว่ามีสถานะให้เช็คสถานะเขานิดนึงว่าเขาเนี่ยมีใครแล้วหรือเปล่ามาจีบเราเนี่ยว่างโสดหรือจริงๆหรือเปล่านะสำหรับคนมีคู่นะช่วงนี้นะคะ แฟนของคุณค่อนข้างคู่ของคุณที่ค่อนข้างจะเนื้อหอมนะอาจจะมีคนมาแบบจุกจิก จุกเขายังไงเขาอาจจะเหมือนมีคนมาแบบเข้ามาจุกจิก เข้ามาเขาเรียกเข้ามาอยู่รอบๆตัว คนรักของคุณทำให้คุณรู้สึกระแวงหวาดระแวงวุ่นวายใจนะช่วงนี้นะเขาทำอะไรให้มันชัดเจนนะพยายามอย่าทำอะไรที่มันลับๆล่อๆให้คนรักเขาสงสัยเอาได้นะจ๊ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสี่นะความรักของคุณในสัปดาห์นี้นะคะบอกเลยนะคะว่า เกณฑ์ความรักของคุณนะค่อนข้างที่สำหรับคนโสดนะค่อนข้างที่จะเอ่อมันมันไม่ได้ดีแล้วก็ไม่แย่นะสำหรับคนโสดนะช่วงนี้นะคะถ้ามีคนเข้ามาคุยนะก็เอ่อมีคนเข้ามาคุยแหละมีคนเข้ามาคุยอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่าเหมือนว่าตอนนี้นะคะก็ยังไม่ได้เลือกไม่ได้ลงหลักปักฐานกับใครสักทีเดียวนะคะเหมือนประมาณว่าขอลองขอคุยขออะไรดูก่อนนะคะยังไม่ได้แบบเลือกหรือว่าโฟกัสกับใครจริงๆสักคนนะช่วงนี้นะความรักความสัมพันธ์สำหรับคนมีคู่นะฮะช่วงนี้วางแผนนะคะอยากจะสร้างครอบครัวอยากจะมีลูกใครที่มีครอบครัวเป็นสามีภรรยากันช่วงนี้อยากจะมีลูกสัปดาห์หน้านี้นะคะอยากจะมีลูกนะคะก็มีเกณฑ์มีข่าวดีนะคะหรือว่าจะได้รับข่าวดีจากคู่ของคุณหรือแฟนของคุณคู่ครองของคุณนะคะ โอเคค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับพี่อากาทาโร่นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะในเรื่องของความรักนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะ เป็นยังไงกันบ้างถ้าสมมติแม่นหรือว่าดีหรือว่าชอบหรือยังไงนะฝากกด ติดตามกด subscribe YouTube ด้วยนะแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะติชมมาได้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากแอดไลน์นะคนเหนือดวงนะคะสามารถเข้ามาฝากถามดวงได้ฟรีทุกวันนะคะคนเหนือดวงนะคะเพจดูดวงฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะจ๊ะแล้วมาพบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้ากับแม่หมอเครซี่นะคะ